สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับไม่ว่าจะมีมองได้ดีมองได้เด็ดนะครับมองได้เด่นมองได้ดังดอลลาร์ก็จะตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องตามได้นะครับตามให้ทันทีนะครับตามบ่ได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี นำนะครับผมก็มีหลายสำนักที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปนะครับหลายท่านอาจจะได้รับชมแล้วหลายท่านอาจจะยังทันได้เบิ่งทันได้ชมเนาะพี่น้องเนาะนะครับจะได้ก็ฝากเขาไปติดตามรับชมย้อนหลังกันในเด้อพี่น้องนะครับผมคันหาบ่เห็นหาบ่พอก็พิมพ์คำว่าดอลลาร์ ชาแนล นะครับทางช่อง YouTube มันก็จะเด้งขึ้นมาเราสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทุกคลิปนะครับที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นคลิปวิดีโอยาวพี่น้องนะครับมักจะจอจันจันตันตันนะครับไม่เกินหนึ่งนาทีคลิปวิดีโอสั้นช็อตนะครับเห็นตัวเลขกันแบบเร็วๆไวๆเลยนะครับคันจะคู่รายละเอียดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ในคลิปวิดีโอยาวนะครับอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ฟังไปนำกันนะครับคลิปนี้นะครับดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางนะครับเป็นเลขซองพี่น้องนะครับมาจากเซียนระยองนะครับผมทางเจแดงได้กรุณานำส่งมาให้นะครับดอลลาร์ก็เห็นว่าตัวเลขมันบ่หลายคู่บ่หลายชุดนะครับผมอยากเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับเจแดงบอกว่าเอาไว้แบ่งปัน เอฟ ซี นะครับผมต้องขอบพระคุณนะครับทางช่องเจแดงนะครับที่ส่งนำตัวเลขแนวทางนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทางเซียนระยองนะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆนะพี่น้องเนาะนะครับเอาเดี๋ยวดอลลาร์ที่ขึ้นหน้าจอให้เบิ้งเลยพี่น้องนะครับขึ้นหน้าจอมาเลยนี่ครับผมเลขซองอ่าเจ็ดหมื่นพี่น้องนะครับเลขซองเจ็ดหมื่นเลยนะครับผมจากเซียนระยองดอลลาร์รอกันเบิ้งน้ำกันครับตัวหนังสือมันอาจจะน้อยแน่นะครับผมขึ้นจอมาเซียนระยองถ้าผู้ใดเคยติดตามทางช่องเจแดงนะครับหรือติดตามช่องเจแดงอยู่อาจจะรู้ดีนะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางเลขซองของเซียนระยองนะครับผมเป็นเขียนว่าหวยซองนะครับดอลลาร์เขียนว่าเลขซองนะพี่น้องเนาะเจ็ดหมื่นนะครับนะครับผมเพิ่นให้มานะครับเป็นเลขวิ่งบนล่างนะครับวิ่งบนบวกล่างพี่น้องบนบวกล่างตัวเดียวพี่น้องตัวเดียวเลยนะครับเก้าแล้วก็จุดเก้าเก้าเขียนตามที่เพิ่นเขียนให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับครบหมดแล้ว <laughs> นี่ครับผมจับคู่ให้นะครับผมสามคู่สามชุดเท่านั้นนี่ครับพี่น้องสามคู่สามชุดที่เป็นจับให้ก็มีเจ็ด เจ็ดเก้า นะครับ แปดเก้าของเพิ่นสงสัยจะเป็นหลักหน่วยพี่น้อง นะครับ แล้วก็ศูนย์เก้า ศูนย์เก้านี่เป็นตัวกันนะครับ ศูนย์เก้านี่เป็นตัวกันนะครับผม เพิ่นเขียนไว้ทางด้านล่างนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ กย สองห้า หกเจ็ดนะครับผม อ๋อแคปหน้าจอเลยพี่น้องก็ต้องเสียเวลากระโดดนะครับผม พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางก็แล้วกันนะครับผมตัวเลขแนวทางของเซียนระยองงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับผมเป็นเลขซ่องพี่น้องนะครับผมต้องขอบพระคุณทางช่องเจแดงนะครับที่ส่งนำตัวเลขแนวทางไม่กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี นะครับขอบพระคุณทางเซียนระยองนะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับให้กับ เอฟ ซี ให้กับแฟนคลับนะพี่น้องเนาะนะครับผมสามคูสามชุดเท่านั้นเจ็ดเก้าแปดเก้าศูนย์เก้าอ่าศูนย์เก้านี่เป็นตัวกันนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันคุณผู้ทุกคนนะครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะครับผมอย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์สิมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับคลิปนี้เป็นของเซียนระยองงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเลขซ่องพี่น้องแคปหน้าจอเลยแล้วพบแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ